แรงมากหมอมาเองหมออั้ม อิราวัตสวนกระแสเคลื่อนไหวจุกๆโพสต์เดียวสะดุ้งหลังเพจดังขยี้ตำรวจอินฟลูเขียนใบลาออกต้องบอกเลยนะคะว่ากลายเป็นเรื่องราว Talk of the Town ค่ะหลังจากที่ตำรวจน้ำดีอย่างคุณจอนนี่มือปราบนะคะได้มีการประกาศทิ้งชื่อไว้ให้เป็นตำนานโดยการเปิดหนังสือลาออกจากราชการนะคะแล้วก็มีการบอกว่าขอเป็นจอนนี่มือปราบเวอร์ชันใหม่ที่จะไม่เกรงกลัวใครแล้วก็จะเดินหน้าเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่า 23 มิถุนายนดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์หรือว่าคุณจอนนี่มือปราบนะคะได้มีการโพสต์ Facebook เป็นหนังสือลาออกจากราชการตำรวจค่ะพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าทิ้งชื่อไว้ให้เป็นตำนานว่าครั้งหนึ่งเราคือตำรวจที่ดีของชาติและประชาชนจอนนี่มือปราบผมลาออกแล้วนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับไว้เจอผมเวอร์ชันใหม่ที่ไม่เกรงกลัวใครต่อจากนี้จะลุยเพื่อเป็นปากเป็นเสียงเพื่อชาวบ้านตาดำๆที่เดือดร้อนขอบคุณทุกๆกำลังใจครับจอนนี่มือปราบโดยเอกสารขอลาออกนะคะที่คุณจอนนี่นั้นโพสต์ไว้มีเนื้อหาว่าเรื่องขอลาออกจากราชการเรียนผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีข้าพเจ้าดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์ตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีมีความประสงค์ขอลาออกจากข้าราชการตำรวจด้วยเหตุผลดังนี้ตลอดอายุการรับราชการตำรวจของข้าพเจ้ามา 25 ปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์บำบัดทุกข์บำรุงสุขจับโจรเหล่าร้ายอาชญากรนำตัวผู้กระทำผิดกฎหมายมาลงโทษอย่างมากมายมีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ผ่านหน่วยงานที่ได้ทำคดีสำคัญอันทรงเกียรติมาหลายหน่วยและมีผลงานจนได้รับรางวัลทรงเกียรติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมานับไม่ถ้วนเป็นที่ชื่นชมยกย่องสรรเสริญของชาวบ้านประชาชนและสร้างความศรัทธาแก่ประชาชนมามากมายแต่เมื่อด้วยระบบมันขัดต่ออุดมการณ์ของการทำงานที่ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นอยากจะมีความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อนเหยื่อจากปัญหายาเสพติดหรือผู้เสียหายในคดีต่างๆที่เขามาขอความช่วยเหลือจากข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถและประสบการณ์อยากจะช่วยเหลือพวกเขาแต่ด้วยกฎหมายระบบระเบียบและหน้าที่มันไม่เอื้อต่อการทำงานของข้าพเจ้าไม่อยากให้ประชาชนมารอความหวังจากข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าช่วยเหลือพวกเขาได้ทั้งที่ข้าพเจ้าถูกจำกัดด้วยระเบียบและข้อกฎหมายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ข้ากล่าวมาข้างต้นที่ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนในการทำหน้าที่ในระบบนี้มาเป็นเวลายาวนานเพื่อหวังว่าระบบมันจะดีขึ้นกฎหมายจะแข็งขึ้นเพื่อให้ข้าได้ปฏิบัติทำให้ยาเสพติดหมดสิ้นไป แต่สุดท้ายก็หาไม่ ข้าพเจ้าจึงขอลาออกจากข้าราชการตำรวจ และยังคงมีความปรารถนาดีต่อองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งยังคงปรารถนาดีต่อเพื่อนข้าราชการตำรวจทั้งประเทศทุกๆนาย ในเมื่อระบบมันไม่โอเคสำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงขอยุติบทบาทหน้าที่อาชีพนี้ลง ข้าพเจ้ายังคงรักอาชีพนี้ ยังคงคิดดีต่ออาชีพนี้ และบุคคลที่ยังประกอบวิชาชีพนี้ ข้าพเจ้ายังคงคิดเสมอว่าอาชีพนี้ยังเป็นอาชีพที่ทรงเกียรติ แต่เพียงระบบมันแย่ และข้าพเจ้ายังคงรักเพื่อนตำรวจทุกๆนาย ขอให้เพื่อนตำรวจทุกๆนายทั่วประเทศจงโชคดีในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองต่อไป หากวันหนึ่งตัวข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาสนับสนุนกิจการงานขององค์กรตำรวจได้ หรือเป็นกระบอกเสียงให้กับเพื่อนตำรวจน้ำดีที่ถูกรังแกต่อระบบแย่ๆ ที่ข้าพเจ้าพอช่วยได้ ข้าพเจ้าพร้อมยินดี ข้าพเจ้าจึงขอลาออกจากข้าราชการตำรวจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกนายจงโชคดีจากนั้นนะคะคุณจอนนี่ยังมีการโพสต์ระบุข้อความอีกว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานคงอยู่ตลอดไป ลงแบบสง่าโคตรภูมิใจ ผมลาออกจากตำรวจแล้วนะครับจอนนี่มือปราบท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามากดไลค์ทะลุแสนคนแล้วก็แห่แสดงความคิดเห็นกันมากมายนะคะว่านี่แหละคือคนจริงขอชื่นชมหัวใจท่านมากที่สุดของที่สุดค่ะของแท้ครับไอ้จอนนี่จะได้ออกมาช่วยเหลือประชาชนแบบเต็มที่โดยไม่ต้องคิดหน้าพะวงหลังไม่ต้องสังกัดใครขอเป็นกำลังใจให้อ้ายสู้ๆนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนตาดำๆผมขออวยพรให้อ้ายมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงธุรกิจเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองหลายๆตลอดไปจะได้มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เขาทุกข์ยากครับสุดยอดเลยค่ะนี่คือลูกผู้ชายตัวจริงพี่ยังคงเป็นตำรวจในใจพวกเราเสมอเคารพการตัดสินใจพี่เสมอชื่นชมและยินดีกับพี่นะคะและอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นนะคะต้องบอกว่าอีกฝากฝั่งค่ะก็ได้มีประเด็นเดือดในโลกโซเชียลนะคะซึ่งชาวเน็ตค่ะต่างมีการพากันแห่คอมเมนต์วิจารณ์กันสนั่นนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะที่หนุ่มจอนนี่เนี่ยจะมีการออกมาประกาศว่าลาออกจากอาชีพตำรวจซึ่งเพจดังอย่างแม่งโดนจุดๆแดกยังลบแม่งเลยบายข้างบ้านกูเองซึ่งเพจดังนะคะมีการออกมาโพสต์ข่าวลือใหญ่ไปก่อนหน้านี้โดยได้มีการระบุข้อความว่าตำรวจอินฟูท่านหนึ่งเขียนใบลาออกแล้วครับจากนั้นนะคะเพจดังยังมีการขยี้เพิ่มเติมใต้คอมเมนต์รัวๆอีกว่าเสียใจกับกรมตำรวจด้วยครับที่ต้องเสียตำรวจน้ำดีไปรออ่านคอมเมนต์ FC นะครับไม่รอเอาบำนาญแล้วหรอครับจากนั้นนะคะเพจดังค่ะยังมีการแคปโพสต์ของตนเองที่ก่อนหน้านี้มีการโพสต์ว่าตำรวจอินฟูท่านหนึ่งโพสต์คลิปไล่นายกลาออกแต่มันบอกจะออกตำรวจกูก็ไม่เห็นออกสักทีและก็มีการคอมเมนต์ระบุข้อความเพิ่มเติมนะคะว่าเพิ่งสงสัยไปเมื่อ2วันก่อนเองครับท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่ากลางเกินด่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดขนาดระดับนายพลเขายังเงียบเลยตายเพราะปาก FC แต่ละคนคุณภาพทั้งนั้นทีแรกก็ตามนะครับหลังๆมาออกแนวโวเสียงดังว่าวใหญ่ผมไม่สนแกอีกเลยแต่ก็ไม่ได้เกลียดหรืออะไรนะแต่ดูแล้วมันแบบหาตลอดคิ้วขมวดตลอดถึงจะลาออกแล้วก็อยากให้ตำรวจสอบเส้นทางการเงินตั้งแต่เข้ามาเป็นตำรวจด้วยนะคะก็ดีแล้วจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วจะได้ด่าถนัดถนัดแบบไม่ต้องเกรงใจนายความจริงก็คือความจริงเลวก็ด่าก็ถูกแล้วตอนรถชนลูกกับแม่ยายแหกปากทั่วโรงพยาบาลทำตัวเหมือนอภิสิทธิ์ชนต้องดูก่อนว่าโดนคดีอะไรหรือไม่ หรือโดนตั้งกรรมการสอบคดีวินัยหรือเปล่าถ้าโดนจะถูกยับยั้งการลาออกไว้ก่อน ทูลกระหม่อมของบ่าวไม่น่าออกเลยเสียดายตำรวจน้ำดีมีคนเดียวไม่เคยชอบแต่ไหนแต่ไรละคนบ้าอะไรอวยตัวเองเก่งชอหอจะเป็นให้ได้เลยเจมส์บอนด์ยศหมื่นเอกและอย่างไรก็ตามนะคะขณะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าล่าสุดนะคะทางด้านของหมออั้ม อิราวัตหรือว่าคุณหมอดังนะคะที่กำลังเป็นประเด็นกับคุณอาร์ตพศุตม์อย่างดุเดือดนั้นค่ะล่าสุดก็มีการออกมาเคลื่อนไหวจุกๆหลังเพจดังขยี้ตำรวจอินฟูเขียนใบลาออกซึ่งเรื่องนี้นะคะหมออั้มเองค่ะได้มีการออกมาแชร์ข้อความเพจดังกล่าวที่โพสต์ว่าตำรวจอินฟูท่านหนึ่งเขียนใบลาออกแล้วครับซึ่งจากโพสต์นี้นะคะหมออั้มเองค่ะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความตนเองนะคะมีการแนบระบุว่าตามสบายเลยฮะสมควรแก่เหตุท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของหมออั้มกันมากมายว่าคนนี้เน้นวาทกรรมมานานแล้วเหมาะสมกับการอยู่นอกราชการสมควรไม่รู้จักลำดับชั้นคือไร้ระเบียบวินัยไร้ระเบียบวินัยควรออกไปนานแล้วตำรวจทั้งโรงพักไล่ตามคนร้ายมีคนนี้แหละมีทีมไลฟ์สดวิ่งตามอยู่คนเดียวถ่ายหน้าถ่ายตาคนในคลิปก็สมควรแหละยังไม่เห็นปรับอะไรเลยหากอยู่ในเครื่องแบบอาจจะทำให้เสื่อมเสียทั้งวงการท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เดือดกันอย่างต่อเนื่องค่ะและอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณจอนนี่ก่อนที่จะมีการประกาศลาออกนั้นค่ะได้คุณจอนนี่มือปราบก็เพิ่งจะมีการออกมาฟาดแรงว่าคนโง่เนี่ยไม่ควรเป็นผู้นำและก็มีการแนะนำให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยลาออกจากนายกเพราะสืบเนื่องจากกรณีคลิปเสียงของนายกอุ๊งอิ๊งที่มีการพูดคุยเจรจาปัญหาชายแดนไทยกับกัมพูชากับคุณฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั้งประเทศรวมถึงยังมีการวิพากษ์วิจารณ์จากทุกวงการนะคะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก่อนหน้านี้คุณจอนนี่ก็มีการออกมาอัดคลิปดุเดือดค่ะเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะถึงนายกรัฐมนตรีค่ะในกรณีที่โทรศัพท์พูดคุยส่วนตัวกับฮุนเซนซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของชาติและก็อธิปไตยของประเทศนะคะซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยไม่เหมาะสมและก็อาจนำไปสู่ความเสียหายต่อประเทศได้นอกจากนี้คุณจอนนี่ยังมีการแสดงความไม่พอใจต่อการบริหารงานแล้วก็มีการระบุว่าคนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำพร้อมทั้งมีการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนะคะลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบต่อสถานการณ์และก็การตัดสินใจที่เกิดขึ้นซึ่งคลิปดังกล่าวนะคะถูกแสดงความคิดเห็นเกือบ 100,000 คอมเมนต์ค่ะแล้วก็ถูกแชร์ไปกว่า 1.2 แสนครั้งและก็ยังมีการรับชมคลิปวิดีโอทะลุ 1 ล้านครั้งเลยทีเดียวนะคะซึ่งหลังจากคุณจอนนี่ลาออกหลายคนก็มีการกลับมาพูดถึงคลิปนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งเรานั้นก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่คุณจอนนี่นั้นเนี่ยตัดสินใจลาออกหรือไม่ซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวจะเป็นอย่างไรค่ะที่คุณจอนนี่มีการออกมาพูดถึงก่อนหน้านี้นะคะเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศที่เคารพรัก ผมจอนนี่มือปราบนะครับ คลิปนี้ผมฝากเรียนไปถึง นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ผมฟังคลิปในการเจรจากับสมเด็จฮุนเซน จนจบ ไม่มีท่าทีไหน ที่นายก จะปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินประเทศไทยเลย มีหนำซ้ำยังมีคำพูดที่ว่าหากสมเด็จฮุนเซน ต้องการอะไรจะจัดการให้ ผมมาพูดในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านคือผู้บังคับบัญชาสูงสุด ของกับผมในฐานะนายกรัฐมนตรี ผู้บังคับบัญชาของผมหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านจะมีความคิดเห็นแตกต่างกับผมอย่างไรผมไม่ทราบแต่วันนี้ ในฐานะผมคือพลเมืองของประเทศไทยคนหนึ่ง ผมไม่พอใจ ท่านไม่มีท่าทีที่จะหวงแหนประเทศไทย ท่านไม่มีทีท่าที่จะปกป้องอธิปไตยของไทย กับคำพูดที่บอกไปว่า หากต้องการอะไร จะจัดการให้ และมีหนำซ้ำ ยังบอกว่า นักรบชายชาติทหารแม่ทัพภาคสองอยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าน ในฐานะผมคือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านไม่สมควรจะเป็นนายกครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหายาเสพติดปัญหาปากท้องหรือปัญหาความมั่นคงของประเทศ ท่านควรลาออกครับ นี่คือลูกน้องของท่านลูกน้องกระจอกกระจอกคนหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อราชบัลลังก์มาโดยตลอด มาวันนี้ได้ยินเสียงนี้คำพูดนี้และณเวลานี้มีหลักฐานยืนยันแล้วว่า มีรัฐมนตรีบางส่วนก็ไม่พึงพอใจในพฤติกรรมลักษณะนี้ในการเจรจาของท่านได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีมีผลวันที่ 19 มิถุนายนพรุ่งนี้ ส่วนตัวผมนะครับ ผมพูดในตามสิทธิรัฐธรรมนูญมาตรา 34 ที่กับผมมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นและที่สำคัญผมคือคนไทยเกิดใต้ร่มโพพระบรมโพธิสมภาร ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเกิดบนแผ่นดินนี้ประเทศสยามที่ทุกราชวงศ์ที่ทุกพระมหากษัตริย์ รักษาไว้ มาวันนี้ครับ ได้ยินแบบนี้ ในฐานะลูกน้องคนนี้ ใครก็ตามผู้บังคับบัญชาคนไหนก็ตามจะจวกผมจะลงโทษผมมึงลงโทษกูได้เลย กูพูดส่วนตัวกู กูรักแผ่นดินกูรักประเทศชาติกูรัก อธิปไตยของกู และบอกได้เลยครับ ทหาร ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนและประชาชนทั้งประเทศ เราอยู่ฝั่งเดียวกันกับทหารนะครับ ในฐานะผมเป็นผู้ใต้บัญชาของท่าน ท่านควรลาออกครับ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้บังคับบัญชาของผม นี่พูดจากใจถึงแม้ว่าลูกน้องของท่านจะไม่มีใครออกมาพูดผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านคนไหนจะไม่มีใครออกมาพูดผมไม่สนแต่กูจะพูดเพราะกูไม่พอใจ ที่นายกของกูเป็นแบบนี้ ลาออกครับ คนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำตามนี้สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ
และอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีใครออกมาเคลื่อนไหวอีกบ้าง ทั้งนี้หากมีความอัปเดตอย่างไรนะคะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ